แม่นกน้อยอัปเดตอาการป่วยพ่อหลอดที่รู้แล้วส่งกำลังใจให้รัวๆกำลังใจถูกส่งให้ตลอดอย่างเรื่อยๆสำหรับพ่อหลอดเสียงอีสานสามีของแม่นกน้อยอุไรพร หลังจากที่พ่อหลอดป่วยและเข้าโรงพยาบาลรักษาตัวมาพักใหญ่แล้ว โดยล่าสุดแม่นกน้อยได้อัปเดตอาหารพ่อหลอดโดยบอกว่าตอนนี้คุณพ่อมีสภาวะติดเชื้อเครื่องหมายสี่เหลี่ยมงดเยี่ย แม่นกน้อยขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้พ่อหลอดด้วยดีตลอดมานะคะ ซึ่งคนบันเทิงและแฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้จำนวนมากทั้งบอกว่าขอบุญรักษาค่ะ จุลภาค สู้สู้เด้อครับแม่ขอให้พ่อหายไวๆครับ ขอให้พ่อหลอดหายในเร็ววันครับแม่ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจครับผม หายไวๆนะไพ่ขอให้พ่อกลับมามีสุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ ขอให้พ่อหายกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมพระเจ้าคุ้มครองขอให้พ่อพ้นผ่านนี้ไปให้ได้เด้อครับผม ขอให้หายไวๆจ้าเป็นต้นทางทีมงานที่นี่ .com ขอเป็นกำลังใจให้และขอให้พ่อหลอดกลับมาแข็งแรงไวๆนะคะ